คารเมื่อมีช่องโหว่อันนี้แหล่งข่าวเขาบอกเราก็ชั่งน้ำหนักดูนะฮะ
อืม
อ้าว
มิจฉาชีพอาศัยช่องโหว่ในการใช้โปรแกรมหรือ Tree Buster
ขี้เยี่ยวไม่รู้เรื่องขังใส่กรงดูที่ชาโคจะทำยังไง
โดยคนร้ายเนี่ยเอาเลขบัตรไปคีย์ในโปรแกรมที่เขาสร้างขึ้นมา
อ่ะ ชาโคจะทำยังไง
โปรแกรมจะคำนวณหมายเลขบัตรขึ้นมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใบ และคนร้ายจะเอาหมายเลขบัตรพวกนี้ไปซื้อของในอินเทอร์เน็ต โดยตั้งใจจะซื้อยอดเงินน้อยๆและมักจะอยู่ในกลุ่มบัตรเดียวกันที่ไม่จำเป็นต้องใช้วันเดือนของการหมดอายุของบัตรมาประกอบการใช้ การตัดบัตรยอดน้อยๆประมาณหนึ่งเหรียญกว่าๆจะไม่มี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเพราะยอดไม่ถึงกำหนดที่จะแจ้งเตือน บางครั้ง เลขบัตรที่สุ่มอาจจะเป็นของลูกค้าของร้านค้า
อ่ะกระโดดขึ้น เร็วๆกระโดดขึ้นเร็ว
บางเลขหมายอาจจะไปตรงกับธนาคารไหนอย่างไร
กระโดดขึ้นชาโคกระโดดขึ้นเร็ว
จึงเป็นลักษณะของการสุ่มแบบนั้นเป็นเรื่องแหล่งข่าวบอกนะ
ชาโคกระโดดกระโดดกระโดดอ้าวพังพังอ้าว
แล้วทำกันมาเนี่ยยี่สิบสามสิบปีแล้ว
อืม
พัง
วิธีการที่ธนาคารเขาใช้แก้ไขก็คือการระงับเลขบัตรเมื่อรู้ว่าเกิดขึ้น
อ่ะกระโดด
หรือไม่เขาก็เปลี่ยนบัตรให้ลูกค้าใหม่นะคะ
อ่ะกระโดด
ทีนี้ความเสียหายในลักษณะนี้เนี่ยแหล่งข่าวบอกว่าผู้เสียหายต้องเคลมเงินคืนได้ค่ะ
อ่ะนี่ฮะ
อ้าวตะกุยขึ้น
เพราะฉะนั้นจุดสำคัญก็คือจากนี้เป็นต้นไปน่าจะตื่นตัวกันแล้วล่ะใช่ไหม
ขึ้น เร็วๆขึ้น
ค่ะ
ทางด้านของโฆษกรัฐบาลเนี่ยน้องไบร์ทคุณธนกรวังบุญคงชนะเมื่อวานนี้บอกกรณีเนี่ยนะฮะว่า
กระโดดขึ้นสิครับกระโดดขึ้นชาโคกระโดดขึ้น
บอกนายกรัฐมนตรีสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาในกรณีนี้ค่ะ
อ่ากระโดดขึ้นกระโดดขึ้น
นี่ค่ะ
อ่ะเร็ว
ก็คือบอกว่ามีการประสานไปยังประธานสมาคมธนาคารไทยแล้วนะคะแล้วก็มีการประชุมกันอยู่นายกรัฐมนตรีทราบเรื่องและสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบเพื่อเร่งแก้ปัญหาแล้ว
อ่ะเดินเดินเดิน เดิน เดิน
ขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ
เอาขึ้นขึ้นกระโดดขึ้นเร็ว
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณพัฒน์ รัตนเจริญ ออกมาบอกนะครับว่าตำรวจอยู่ระหว่างการประสานข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังพบปัญหานี้ก็คือถูกหักเงินออกจากบัญชีธนาคารโดยไม่ทราบสาเหตุ โดยกรณีนี้เนี่ยนะฮะ อย่างที่เราบอกกันตั้งแต่ต้นนี่แหละ การถูกหักเงินออกบัญชีธนาคารหรือบัตรเดบิตหลายครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งสร้างความเสียหายซ้ำเติมประชาชนในช่วงโควิด
ชาโคชาโคชาโคอย่าทำอย่างนั้นลูกอย่าทำอย่างนั้น
เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ
บ้านเป็นรอยหมดชาโค
มิจฉาชีพจะทำการหักเงินออกจากบัตรเดบิตผ่านเครื่อง
ชาโค ชาโคกระโดดขึ้นเร็ว
อี ดีซี
ชาโค
หรือเครื่องรูดบัตรแต่ไม่มี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนไปยังเจ้าของบัตร
ชาโคกระโดดเร็วชาโคกระโดดเร็ว
หรือการถอนเงินออกหลายครั้งนะฮะ ถอนเงินจำนวนไม่มากแต่ความจริงเนี่ยที่เราคุยกันไปมันกว้างกว่านี้นะ
กระโดดเร็ว
ใช่
ชาโค
มันมีมากกว่านี้
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ทางรองโฆษก ท่านบอกว่าอย่างไร
อะไรติดปากติดฟันเนี่ยฮะ
บอกว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ท่านห่วงใยต่อกรณีสื่อสังคมออนไลน์ที่หลอกลวงสร้างความเสียหายให้กับประชาชน
อ่ะ กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นแล้วครับเออเก่งจังเลยอ่ะกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นกระเก่งจังเลยอ่ะกระโดดขึ้น
ดังนั้นก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
อ่ะกระโดดกระโดด กระโดดก่อนออกกำลังกายก่อนกระโดดเออเก่งจังเลยเก่งจังเลยอ่ะ
โดยที่ผบ.ตร.
ผบ.
เก่งจังเลยครับเก่งจังเลย
ตร. พลเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขท่านรับนโยบายรัฐบาลนะคะแล้วก็กำชับสั่งการทุกหน่วยในสังกัด
เก่งจังเลยครับเก่งจังเลยเอากระโดดอีกกระโดดอีกเลยเร็วอ่ะแม่จะไปเอา
สืบสวนสอบสวนจับกุมประกอบการไทยทางสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบ
น้ำให้กินเลยเร็ว ชาโคเอากระโดดกระโดดลูก อ่ะเอ้ยรู้เรื่องอย่าหิวหิวหิว
ให้ขยายผลถึงเครือข่ายของผู้กระทำความผิดตามขั้นตอนของกฎหมาย
อ่าแม่เดี๋ยวแม่ไปเอาอาหารให้กินอ่ะอ่ะ ชาโคกระโดดชาโคกระโดดแล้วครับชาโคอ่ะ
คุณจ้า
โอ้ยมาแล้ว
กระโดด
และ
นี่กระโดดอีกก่อนเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำให้กินแล้ว
แนะนำอย่างนี้นะคะรองโฆษกสตชบอกให้ผู้เสียหายไปแจ้งที่ธนาคารเพื่ออายัดบัตร
หิวไหมหิวไหม กระโดดกระโดดเออเก่งจังเลย อ่ะกระโดดอีกก่อนกระโดดอีกรอบหนึ่งโอ้โหเก่งจังเลย
และปฏิเสธการชำระเงินค่าบริการทางออนไลน์ก็คือพูดง่ายๆที่ถูกหักไปเนี่ยบอกว่าเราไม่ได้ทำ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจแนะนำว่าไม่ต้องจ่ายนะครับ
ค่ะ
อ่ะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวแม่เป่าน้ำให้กินพอแล้วนะครับ
เสร็จก็ให้ธนาคารเขาตรวจสอบรายการเดินบัญชีแล้วรวบรวมเอกสารมา
ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าหน่อยนะคะ
และเดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
พื้นที่ใกล้บ้านได้
เอาเมื่อสักครู่บอกไปแจ้งอยุ